ข้างในน่ะแอดมินข้างใน
สวัสดีค่ะ ช่องแม่ดากกอกนะคะ
แนะนำ
นี่นะคะมี FC จะมาไหว้แล้วก็มีรำด้วยนะคะรำตากแดดเลยนะคะเนาะ
รำช่วงเวลาไหนครับผม
เดี๋ยวนี้แหละค่ะรำ
เดี๋ยวนี้แหละค่ะ เดี๋ยวนี้แหละค่ะ
เดี๋ยว
ถ้านางรำไม่พอก็เรียกได้นะคะ แถวนี้ก็เรียกได้ค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็เป็น FC
ครับ
เป็น FC ลุงพลนั่นแหละเอาปลาร้าบองมาฝาก
ครับ
ค่ะค่ะ FC ลุงพลนะคะ
อ๋อครับผม มาครับ
มีลูก ก็ใส่ไหมเมื่อกี้รถ
ก็มีรำ
เดี๋ยวจะไปรำต่อนะคะนะ
ก็มีรำด้วยใช่ไหม
ค่ะมีรำด้วยค่ะ
ค่ะ คือบ่เห็นล่ะพ่อ ฮะ สองคนเอาสองคน
รำกี่คนครับ
อ๋อเอาสองคน
ผู้หญิงหนึ่งชายหนึ่งค่ะ
ผู้หญิงหนึ่งแล้วผมได้ไหม
หญิงหนึ่งชายหนึ่ง เขาบอกว่าเขาติดต่อแม่
ก็ได้ค่ะ แต่ติดต่อแม่ชี
อ๋อติดต่อไปแล้ว
แม่ชีคือใครยังไม่
ติดต่อแม่ชี แม่
อ๋อ
เห็นหน้าเลย
ชีคือใคร
ไม่รู้ครับ
โทรคุยกันแอดมินข้างในแนะนำให้
อ๋อ แม่ชี
เนาะไม่มีนะ
แม่ชีมา ให้ทำพิธียังไงขอพรยังไงครับหรือว่าให้
ไม่เพราะว่าเขาจะมาลำ
ให้แม่ชีมารำ
เขาจะมาลำแก้บนให้
อ๋อ
ถ้างั้นก็เอาเลยไป
ถ้างั้นก็เอาเลยก็ได้นี่แม่ดาก็ได้วีออสก็ได้
ไป
ได้สองคนได้ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
ไม่นั่นแม่แล้วเจ้าก็ต้อง
ค่ะ
ไม่
บอกยกเลิกกับอะไรที่โทรไป
มาจะไสล่ะ
บอกยกเลิกเขาก่อน
เออไม่
อะไร
ยกเลิกเขาก่อน
ว่าเจ้านั่นเลย
จะ
เจ้าต้องคุยกับเขา
ได้นางรำแล้วค่ะ
มันต้อง ไม่เจ้านางรำ5 คนใช่ไหมครับหรือว่าเอาสองคน
ไม่เอาสองคน
สอง
เอายังไงเจ้าจะ บอกกับเรายังไงตอนนั้น
ผู้ชายคนหนึ่งกับผู้หญิงคนหนึ่ง
เจ้าโทษเลยเอาผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ
รำให้
เอาที่ว่าเจ้าไปตกลงอะไรเขาเมื่อกี้นี่เดี๋ยว
ยกเลิกแกด้วยนะครับผมเดี๋ยวแก
ยกเลิก
มันก็ต้อง
มา
ก่อน
อะไรเกิดเขาแต่งตัวแต่งอะไรเดี๋ยว
ยกเลิกเลยอะไร
ไม่แกไป
มันคือไม่ขึ้นกับคุณเลย
ให้แม่ชีที่ไหนติดต่อแม่ชีให้มาลำ
ไม่รู้จักไงข้างในบอกแอดมินข้างในบอก
เอา
ย่าชีก็ไม่ว่าง
เขาไปกันหมดแล้ว
ไปรอ
เขาไปหมดแล้ว
ไม่ใช่ย่าอาชิบอก ไอ้ซึ่ง
ใครไป แม่ผู้ใหญ่เหรอ
ไม่รู้ค่ะ
ต้อง
เขาบอกว่า
ถามเขาก่อนครับว่าแต่งตัวยังต้องติดต่อเขาก่อน
ถามว่าติดต่อกับแม่ชี
เบอร์ 68ไอ้
ตามเขา
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
98 นี่ไหม เบอร์ 98
98
ไหนเบอร์98ใคร98
ไม่แน่ใจ รับสายไหม
แล้วฝากข้อความแล้วอะ
อ๋อกำลังเดินทาง
อะไรนี่นะ
นี่บอกผู้ย่างมานี่บอก
น้ำพริก น้ำพริก
ฮะ ปลาร้าบองค่ะ
โอ้
อร่อยมาก
เบอร์โทรเขา วันนี้ไม่มีใครอยู่หรอกเพราะว่าเขาไปกับลุงหมด
อืม
นี่ก็พวกนี้แหละอยู่
มุกดาหารอืม
จ้าสมุทรหารเลยไปกับลุงเมื่อวานนี้ก็ไปแต่ไม่เสร็จ นี่
ไปทำอะไรคะ
ก็ไปขึ้นศาลนั่นแหละค่ะ
อืม
เมื่อวานนี้ก็ไปพรุ่งนี้ก็ไปอยู่เพราะว่า
เดี๋ยวไปจุดธูปก่อนก็ได้รอฟังเขาพูดก่อนเราไป
มันไม่เสร็จ
ไป
ตกลงกับเขาแล้ว
เดี๋ยวไปจุดธูปก่อนอ่ะ
ไปจุดธูปก่อนค่ะ
อย่าเพิ่งรอไปจุดธูปเลยเขาไม่รับสาย ก็เลยรอดูก่อนมาทางนี้
อ้าววีออสล่มไปไหนล่ะวีออส เดี๋ยวล่มไปไหนแล้วล่ะ เดี๋ยวไปเอาล่มมาให้ค่ะ
เอาก็โทรกลับแล้วยาย เอาก็โทรกลับแล้วนะ
เดี๋ยวจะไปเอาร่มมาให้นะคะ